วันนี้ก็จะมาส่วนตันกิจกรรมความเพียรน,นะครับวันที่18กุมภานะครับครั้งที่47นายสาวินลำบัที่1 2 1นะครับวันนี้วันที่18กุมภาเป็นครั้งที่47ที่ข้าพเจ้าสราวินจะเสด็จประวัติ ขอถวายเส,ส,สียงสวดพระทยาภิษฎพระบริญณามนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจจะยับูชาเด็กครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตออกพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสัมปติและดึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะบัญญัติในบทสวดอยากจะเล่นด้วยทูนบทหนึ่งจุมงมเทวดาสมัมมตาจักรวารีสุอัตระคันตุเทวตาสัตธรรมมูริราชาสัตวุณณตุสัทขโมกรถัง ทักเข้ามาเมื่อโรปเปชีสิการะตองเตจันตริเควิมานีทีเปรดเทจจกำเมื่อตระวนักฆาเนียฆามาถูกเฮเควเตผู้มาแต่ยันตุททวาชลาธราวิสเมย์ยักษ์คันทรปนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนีวราวัจฉนังสะทูเมสนันตุธรรมสุนักโรอิยัมปัทันตาธรรมสุนักโรอิยัมปัทันตาธรรมสุนักโรอิยัมปัทันตาสองมุชชาปาราตนาตายอิมินาสกาลีนะพุทธังไอผู้เชื่อมะอิมินาสกาลีนะธรรมังไอผู้ชื่อมะอิมินาสกาลีนะสังฆังไอผู้เชื่อมะ สามกาพารัตนาไตอรหังสัมมาสัมพุทโธมะคควาพุทธังควันตังอมิวะเทมิสวากะโทมัคคุตานโมตัมังนะมะสามิสุปฏิปันโนภะควัโตสาวกะสังโฆสังฆังนะมามิสีนัมประการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระสตัวสัมมาสัมพุทธัสสะ อาไตสันนกคมมนาปาทะพุทธังสันนกฉามิธรรมังสันนกฉามิสังฆังสันนกฉามิจุเตียมปิพุทธังสันนกฉามิจุเตียมปิธรรมังสันนกฉามิจุเตียมปิสังฆังสันนกฉามิจตเตียมปิพุทธังสันนกฉามิจตเตียมปิธรรมังสันนกฉามิจตเตียมปิสังฆังสันนกฉามิ๖กสัจจกิริยาคาถา นัตติเมสรนังอัญยังพุทธเมสรนังวังเอตินะสัจจวัจนะสุติเมหนตุสัพปทานัตติเมสรนังอัญยังธัมโมเมสรนังวังเอตินะสัจจวัจนะสุติเมหนตุสัพปทานัตติเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวังเอตินะสัจจวัจนะสุติเมหนตุสัพปทาเจมหาสมัยสูตรเอวัณณสุตตังอีทางสมัยังภครวัชเกศุแห่งติกับอิรัพัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนะสัสติงปัจจมมติหิภิกษุสัตติหิสัปิเหวะ อรหันตหิทัสเหิุจารกรรมาตุหิเทวตาเยปุยยนะสันนิปติตาหุนติปะคุณตังทัศนายะพิคุสังคันจะอาตะโคจะตุนังสุกาวาสกายิกานังเทวานังเอตักตังโหติออยังโขปะคะวาสเกสุวิหารติกัฟีนะวัตุเจมิมหาวเนีมหาตาพิคุสังเคนะสัจฉิปัญจมัติเหตุพิคุตสติเหตสัพเพเหวะอรหันตหิทัสเหิุจารกรรมาตุหิเทวตาเยปุยยนะสันนิปติตาหุนติปะคุณตังทัศนายะ ทิ่คุณสำคันจะยานุนะมยัมปิยานะปคกวันเดนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะปคกวโตสังเกปัจเจกคาถาภาสายามติอันตะโคตาเทวตาเสือาปีนามะปะระวาปุริโสสัมมิจิตังวาภาหังภาสาระยะภาสาริตังวาภาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวดีสุเทวสุอันตระหิตาปคกวโตปุระโตปะตุระหังสุอันตะโคตาเทวตาปะควันตังอภิวาติตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาปคกวโตสังเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมย eng, big, lives, uh ัยโยตวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอัคตมหาอิมังธามัสสมัญญาตะกิตายเวะอัปราชิตตสังคันติอัลโคอัปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคาถัภาสิตตระพิขาวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารติวะเนตานิคาเฮตวะอิทริยานิลักันติปันติตาติอัโคอัปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคาถัภาสิเชตวะคีลังเชตวะปริคังอินทะคีลังโอหันจัมณีเาเติจันติสุธาภิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อันโควะปลาเทวตาพระโขตัวสังเกอิม IR ังคตังขภาสีเยเกติพุทธังสัสนังคาตาเสนเตฆมิสันติอภัยภูมิภายะมนุสังเทหังเทวใกลยันติปุเรสันติติอันโขวควาทิครวมันเตสิเยภุยเยณะพิคเวทัสตัสสุโลกธาสุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะพิคุสังขันจะเยปิเตพิคเวอเฮสุมติตรรมฐานังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิศะภรมาเยวัตเทวตาสันนิปติตาอเฮสุลงเสธาปีไมหังอิตรัหิเยปิเตพิคเวภวิิสันต อนาคาตมัสานังอัหัานตัวสมาสัมพุทธาเตสัมปิปะควันตานังอิตตะปรัมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสีธาปิไม่หัางอิตระหิอิติคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามมนิอิติคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนาโมนิอิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามมนิตังสุนัสสัสาธุกังนัมัสิกโรุาภาสิสามิติเอวังปันเตติโคเตภิกขุปวะตัปัญจส่วนสุขวะอิตตะทวจักรสิโลกามนุกัสสามิยะทธะภูมาตจะทัติจายสิตาคิริคัพพลังปะหิตตตาสมาหิตา วัตูสีหาวสันสลีนาโลมห่งสพิสัมพุนงอธาตัมมะนะสาสุทาวิปัสสันะมะนาวิลาพิโยปัญจสติยัตตวาวณีกาปิลาวเทตโตอันณติยสัทธาสาวเกศาสนีนาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนันถาปิโขเตจะอัตบามะคลงสุตตะวพุทธัสสะสนังนิสัมปัตโตระหูยานังอมรุสานะทัสนังอภิเกณุสตัมมัทธคุงสหัสสังอาสสัตตานิงสตังเอเกสาสานังอมรุสานะธรรมะสุงอภิเกณัสตัมมัทธคุงที่สาสภาูตตาอาหุง ปัญจสัพพังอภบพิจญะวาคีตวันะจะคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเีนระเตทิวกายาอภิกันตาเตวิชนธาตุพิกเทวยหังกิริยิสามิกิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสายะขาพุมมากัพิระวัตถวาอิทิมันโตชติมันโตวันละมันโตเยสัติโนโมุทัมนาภิกรรมุงพิกลังสามิติงกุนังฉาสหัสสาหิมวัตตายะขานัตตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันละมันโตเยสัติโนโมุทัมนาภิกรรมุงพิกลังสามิติงกุนังสาตากิราติสหัสา ยาขานังตะวานิโนอิทิมตโตชติมันโตวณะวันโตยะสัติโนโมทัปมนาภิกษามุงภิกขุนังสมิติภุนังอิเิเตโสฬสตาหัสสายยาขานังตะวานิโนอิทิมตโตชติมันโตวณะวันโตยะสัติโนโมทัปมนาภิกษามุงภิกขุนังสมิติภุนังเวสามิตาปัญจสตายาขานังลัตะวานิโนอิทิมตโตชติมันโตวณะวันโตยะสัติโนโมทัปมนาภิกษามุงภิกขุนังสมิติภุนังกลุ่มพิโรราชไคโกเวปุระสัยมิเวสนังอินโยนังสตัสหัสหลังยาขานังปปิยรส กลุ่มทิโเราละชักไหกโกสภาข้าสมิติเงินัู้นางผู้ที่มันจะติดสังราชาราษฎร์ตัวสักภาสติขันทัพพนังอธิปติมหาราชยาสติโตปุตตาปิตัสสภาะโภอินธนามามหาภราอินทิมันโตชิติมันโตนัมันโตยัสติโนมุทภมาณาพิกามุงพิกูรังสมิติเงินังถัากิดนั่งจากพิษหังราชาวิรุณโหรตปัสสาสติคมปานนางงอธิปติมหาราชยาสติโตปุตตาปิตัสสภาะโภ อินทนามาหราอิทิมันโตชิติมันโตนะวมัตโตยะสัตติโนโมทัมนาพิการมุงพิคนังสามิติงวณังปัจิมันจัตที่สังราชาวิรูปะโคปัสสตินาขานังอธิปติมหาราชยะสัตติโสปุตตปิตัสสะพาโวอินทนามาหราอิทธิมันโตชิติมันโตนะวมัตโตยะสัตติโนโมทัมนาพิการมุงพิคนังสามิติงวณังอุตตะลังจัตที่สังราชาคุยโลตปัสสตินาขานังอธิปติมหาราชยะสัตติโสปุตตปิตัสสะพาโว อินนามามหาพพลาอิทิมันโตชติมันโตวนะมันโตยะตติโนโมทะมานาพิการมงพิกุลังแต่ไม่ติงว่นังุริมะที่สังเลิศโถท้ากินอนะวิรุณะโกปาชิมนะวิรุปปะโขเกวโรอุจลังที่สังจะตโลเตมหาราชาสัมมัญจารตุโลทิสาธันทะมานะอัตังสุวิเนกาปิระวัตเวเตสังมายวิโนทาสาอาคูยานิกาตะธรรมมายากรเตนุเวเกนุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามเสโฉจะกินุขันโุนิขันตถุจะปานโถุโอปมัญโยจะทิวสุตจะมาตลิ จิตตเสโนจิตคันท so ัโณนโรราชาชัตโนสโภอาคูป no. ัญจติโคเจวะติมพลุสียวัชสาเอเตจเนจจาาชาโนคันทัพาสหราชุภิโมทมานาพิการมุงพิกุณังกมิตริโกนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัสสักากัมพลัสตัลลอาคูปยคาสาอยาติพิยาเมืองสรัตถาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวัณโนมหานาโคโสภาข้างสมิติโกนังเยนะคราเชสหัสาคานันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักูวิหายสาเตวนาวัชปัตตาจิตาสุปนาอิติเตตะนาคราาาชนมาสิ สุปนาตงเคมามะากาสิพุทโธสันหิวาจาหิอุบวะหยันตานาคาสุปนาสารนาบักังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาพาตะโลาวาสวัตเตเตอิทิมันโตยัสสัตสโนกาลกัญชามหาพิสมารอสุลาธนาเวขาสาเวปจิตติสุจิติจะพาตะโลนโมุจิสะสตัญจะปริปุตตานังเตเทเวโรจนามาักาังสเนหิตาวะลิงเสนังลงงงงังของพระธรมุปปาขงสมัยโยธานิปัตเตสพิกรังสัาริติงวะนังอาโปเจเทวปาเทวีจะเจโตวยายุรตากะุง วะลุนาวะลุนาธีมาโสโมยัจยัสสาสหะเนตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสติโนทัศเจเตทัศสากายาสัติณันตะวนิโนอิทิมโตชติมันโตวณัตวันโตยัสติโนวังโมทัมานาทิกรุงพิกุนังสามิติงมุนังเวณฑูจะเทวาสารีจะอาสมาจัตุเวยามาจะสัตว์ปนิสาเทวาจะธรรมะคูกรักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูกรักิตานักขตานิุรักิตตวะอาคูมันทะวาราหกาวาสุนังวาสโวเสโทสกโอะปะคราปุลินทะวนิโน อิทิมันโตเชติมันโตวนะมันโตยสัสติโนโมทมนาพิการมงคลพิคนังแสนวิจิงคคนังนาโคสาภูเทวาสละมกีศิขาลิวะอริทกาจะรลชาจะอุมาปุภาดิพาสติโนวรุณาสหธรรมาจัจจุตาจะจเนชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสติโนทัสเตทัสสากายาสัพเพนะตตะวนิโนอิทิมันโตเชติมันโตวนะมันโตเยสัสติโนโมทมนาพิการมงคลพิคนังแสนวิจิงคคนังสัมมานามหาสมานามนุสสามนุสสตมมาคิทภาปตุสิกาอาคูอาคูวัณณุิกา อาทาคุยิฮารโยเทวาเยจโลติตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาปาคุเทวาแยกสติโนทัศเตเตศรสากายาสัเปนะนตะวันิโนอิติมันโตชิติมันโตนะอันโตแยกัติโนโมทัมมานาขิจการมงพิโุนังสัมมิตรงมณังสุกากลุมมาอนุนาอาคุป็นคณะสาวสัตตะไคหาบบาโมขับอาคุเทวาวิจักขนาสถานบรรดาหาลรขจามิจกาฉายสัติโนธนัญญาอาคาปชุนโนโยติสาปิวสติอัศเตเสศทสากายาสัเปนะนตะวันิโน อิทิมัตโตชติมัตโตวันละมัตโตยะสัิโนโมทะมานาพิตัามุงพิกุลังสัมติสิงห์มังเขมมิยาตุสิตายามากัตะกาจายะสัจจิโนสามพิตะการามเสถาโชตินามาจะอาสวะหิมานทะรติโนอาขวะถาคูบารณิมิตาท้าเตเตรัสถากายาสัพเพนรสตะวานิโนอิทิมัตโตชติมัตโตวันละมัตโตยะสัิโนโมทะมานาพิตัามุงพิกุลังสัมติสิงหัมณังท้าเสตเถวนิกายะสัพเพนรสตะวานิโนรามันวเยนะอาการจุ่งเยจันเยธาริสาสหะโอทัชชาัง โอคาตินะมนาสวังพระเกหกคาตังนาคังจันทวัสติตาติตังอมาปรมโตโรจปุตใจอิธิมโตสหะสนังกุมาโลจิโตจัตสโรมาคาสิเมติงวนังสหัสสาพรมโลกาณังมหาพมานิติสติอุปปันโนชติมันโตพิสมากายโยเดสติตโสเทสิทาอิสราอาคูปัจเจกะวัสวัตติโนเตสจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสัพเพอพิกันเตสินเทเทเวสกมเกณ มารัีนาอภิกรรมีปัญสักการทศมันที่ยังเอตหาคันทศพันทศลัคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลธะมาโวมุจิธาโกจินังจิตติตถามหาสีโนกานทศนังอเปสีปานินาตะละมหัจจะสลังกัตวนาเพรละวังเณธาปะวุสโกเมโคธนันโตสวิตจโกตถาโสปัจจฑาวติสังกุกอัสยามกเศตันจิตสฟังอภิญญาปะวะกิตวนาจะคุมาตโตอมาตยิสัทธาสาวเกศรเสนีรเตมารัีนาอภิกันตาเตวชนันทาภิคโวจจะอัตตาปะมะกะลงสุตตวะพ วิตลาเกเฮปากามุงในสังรมปิกอินชยุงสเพวิชิตตังขมาพยาติตายสัตตินงมัชติสหปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติแปดธรรมจักกัลนัสสูตรเอวามีสุตังเอกังสมยังระควาพันลังยวิหารติอิสิปตนีมิกระทเยตระตะโคพระควาปัญจวิชพิคุอัมมันเตสิเทวามพิเวอันตาปปปิดแต่ะนัสิวิตตภายโยจะยังกามีสุกามาสุขันิการนิโยโคหีโนโอมโมปุุชนิโกอนรตโยอนัสทันหิโตโยจะยังอนตักิลัมาถานิโยโคลุโคอน เอเตเติกเวอุโพอนเตมอนุปปัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจะกกัณนีนะกัณีอุปัสสัยยอภีญญาติสัมภรยิพานญาสังวัตติกตมาจะสายิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจารยโกกัณนีนะกัณีอุปัสสัยอภิญาิสัมภรญานิพานญาสังวัตติอยะเมวะอริโยตังกิโกมะโคเติสังสมาธิติสมาสังโปสมาวจาสัมมากมโตสมาชีวสสมาวยโมสมาาาสสสติมมธิ อ้ย like ังโคสาพิเวม่ชิมาปฏิปทาตาสนาสัตย์นะอภิสัมพุทธาจะกูกะรนีะกรณีอุปัสมายะอภิยสัมปรยดิภานยะกษสาตวัิอีกังโขปนะพิเวทุกขังใร้สัจจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขังสการิเทวะทุกขาทวนัสุปายาสาปิทุกขาอภียิิสัมโยโคทุกขโปยิ่ิวิปโยโคทุกขโขยันปิฉังนราพัตติตัมปิทุกขังสังคิเถนะปัญจุปาทานะขันทานท นันทิราคะสหกตาตตะตตะราพินันทินีเศรษฐีดังกรรมัตหาเพราะตัตหานพิพพตัตหานอินังโขปนภณปิคเวทุกขานิโนโทอริยสัจจังโยตัสายวัตหายะปฏิสวิลรคานิโนโทธจาโคปิถิเนสสะโคปติอนันโยอินังโขปนภณปิคเวทุกขานิโนทฆามินีปฏิุทาริยสัจจังยิยมีวะอริโยดังขิโกมัคโคเศรษฐีดังสมาธิติสมมาสังกะโปสัมมาวจารสมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวยโมสมมาสติสมมาสมาธิ อิทังทุกขังในสจัติมีิเวปุเพสเตสุธรมเมสุจักคุงธรรมปทิอนังธรรมทิปัญญาธรรมทิวิชารรมปทิอารโกธรรทิตังโขปริทังทุกขังสจัจจริเยยันติมีิเวปุเพสเตสุธรมเมสุจักคุงธรรมทิอนังธรรมทิปัญญาธรรมทิวิชาธรรมปทิอารโกธรรทิตังโขบริทังทุกังสจัริยาตันตมวงสเตสสจักุธรรมปทิอนังรรมิปัญญาธรรมปิวิชาิอกทิ อิังทุกขาสมุทโยไสจติเมิเกเวปเพนสตสุธามเมสุจักคุงธ้าิชานังอุทริปัญญาิวิชาาวิอารโกทาิตังโขมาิสังทุกขาสมุทโยไดสจปะทาันติเมิเกเวปเพนตสุธามเมสุจักคุงิยานังอุทบาิปัญญาทราวิวิชาทาวิอารโกทาิตังโขมนิสังทุกขาสมุทโยะสจปีนันติเมิกเวเปเพอนนันสตสุธามเมสุจักคุงท้าวพิยานังอุทบิปัญญาท้าวพ อริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนุสตเตสุธรมเสุจัุงทวตินังมปัญญาธวตมวิชาธทอารมโกธมทตังโขวณิังทุขนิโรธวอริยสัจจังสัจกาตปันติเมพิกเวบุเพสเตสุธรมเสุจัุงที่อนังมทิปัญญาธมวิชาธทอารมโกธมทตังโขวณิถังทุขนิโรธวอริยสัจจังสัจกาตันติเมพิกเวบุเพสตเตสุธรมเมสุจักุงทอังมะิปัญญาธรมิวิชาธมทอารมโธรรม อีกังทุกขานิโรธตคมนิปฏิปทาอริัเมิกเวุพเพอนัตสตสุธาเมสุจักคุงอุทปติยานังอุทปริปัญญาอุทิวิชาอุทิอารโกทัมปฏิังโขณิังทุกขานิโรธคม่นิปฏิปทาอริสตังปวิตันติมีปิกเวุพเพอนัตสตสุธาเมสุจักคุงอุทปติยานังอระฏิปัญญาอุทปิวิชาอุทิอารโกทัมปฏิตังโขปลิถังทุกขานิโรธตัค้ิมนิงปฏิปทาอริ จักคุงธัรมปทิเานังธัรมปิปัญญาธรรมปทิวิชาธรรปทิอารโกทัปปทิย่าว่ากีวันจะมีปิกเวอิมิสุจตุสุเรียสเจสุกิวันติปริวตังทวารรัศกลังยะถาภูดังนะท้าสนังนะสือสุตังโหติเดวตาวะหังปิกเวอิสติวะเกโรเกสมาริเกสพคมเกสัสสะพนตพามนิยปัชชายสติวัณณสัญญนุตลังสมมาตโพธิงปิสพุทโภปัจจยัสิง ยัตโธเจโคลเมพิกเวอีเมสุเจตุสุเรสเจสุเอวันติปริพตังเะว่าทัสารกลังยตตาพุตังยานัตทัสนังสวิตสุถังอโขสิอัถาหังพิกเวสัตเทวเกโรเกสัมารเกสัพพมเกสัสมัปพามปัญญาปชายะสัตเทวอนุสยยะอนุตตังสัมมาสัมโพธิกับพิสพุทโธปัจจัญญาสียานันจัปณะเมทัสนังอุตตปาทิอากุปาเมวิมุตติขิยะมันติมาชาตินัตถิธานิผลนภวติอิทัมโมจับภควะอันตัมนาปัญจาวคียาพิครุภควโตปสิตังอภินันท วิยาลักษณะศิมิงธรรมพันธะมณีอายุสัตโตโกธัญสัวิราชางวีตัมมะลังธรรมมัจจคุงทัพปะทิยังกินจิสมุทญาธรรมมังสัพพันตังนี้ราจะทำบันิปัติเตจักปะวตาธรรมมัจเกภูมันทีวาสัตรมนิสาเวสุงอิทธธมภควตาประนัสยังอิจสิปัตานีมิกระทเยนุตลังธรรมมัจกังปะปะติตังอปะติวติยังธรรมนินนวาภาณินาวาทิเวนนาวาเมรินาวาภูมุณาวากินจิวาโลกสมิติภูมินังเทวังสตังสตวรร จตุมหาราชิกาเทวาสัจธรรมลัสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสะทังสุตวะตาวติงสาเทวาสัจธรรมลัสาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสะทังสุตวายามาเทวาสัจธรรมลัสาเวสุงยามานางเทวานางสะทังสุตวาตุสิตาเทวาสัจธรรมลัสาเวสุงตุสิตานางเทวานางสะทังสุตวานิมานนติเทวาสัจธรรมลัสาเวสุงนิมานนตินางเทวานางสะทังสุตวาปรณิมิเตวัสวัตตีเทวาสัจธรรมลัสาเวสุงปรณิมิเตวะสสวา พหัมมะกายิกาเทวาสัตมรสาเวสุงเอตัมปะควตาพารณสิยังอิศิปตเนมิคตาเยอนุตตลังธรรมะจักรังปวัติตังอปะติวติยังสมเนนะวะพามเนนะวาทิวนะวามเนนะวาภูมุนาวาเกณจิวาโลกะสมิติอิติหะเตนะคณีนะตินะมุขเตนะยะวะพรมะโลกะสัพโถะปุกขะจิอจัญจักท้าสัสสานสีโลกะทาตัสังกัปติสัมปะกัปติสัมเบเวทิอัปปะโนจะโอระโรโอภะโสโลกเยปตุระโหสิอจิขามีวะทิวนังเทวานุภาวังอนาโขภควาอุทานังอุทานี อัญญาสิวัตถะโพกูตัญโยอัญญาสิวัตถะโพกูตัญโยติอิติหังยัสมัตโตกนัญเทศสัตอัญญากูตัญโยติวะนมังอโหสีติข้าพุทธานุสติอวิสโวปะวารังสมาสัมพุทโวชาตินะตสัมปนงสุกัโตละกาวิทูอนุตตโลุปุริสัมมาสารีสัตถาเถรอนุสารังพุถุปะขวาติสิบธรรมานุสติสวาคตโตภะขตาธรรมโอสารีติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอบริโกปะตตังวิจัพโภโยหิติสิบเอ็ดสำคัญน ปฏิปันโนมประกอบตสาวกสังโฆภุมิชุปปฏิปันโนมประกอบตสาวกสังโฆเยยยะปฏิปันโนมประกอบตสาวกสังโฆสามีชิปฏิปันโนมประกอบตสาวกสังโฆทีิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสสปุคลาเอสสะคะอะโตสาวกสังโฆอ่าหุนเยโยปาหุนเยโยทักคิหนเยโยอัชลีกัลเนียโยนุตตลังภูญะสิตังโลกัสสาติสิบสองสักจักรวาสักจักรวาธำพมพุทธะตระหนกโอตะทางกระบังพลัง ิตังเทวมุสารังพุทธเตชนะสุตินานตสตุปัฏวาสัพเพทุกขาวุปัสเมตุเตสกัตตวาสังมัตตนังโอตะถังอุดมังวลังฟริลามุงปัสสะมณังธรรมเตชนะสุตินานตสตุปัฏวาสัพเพพะยามุปปัสเมตุเตสกัตตวาสังขรัตานังโอตะถังอุดมังวลังอคุณายังปาหุณายังสังคเตชนะสุตินานตสตุปัฏวาสัพเพโลกาวุปปัสเมตุเตสิบสามสินะบัญชรช้ยาสนากระตาพุทธาเจตวามลังสวานัง เจตุสสัจจสังวะสังเยิมสุนาราสภานังฐานกัลยาพุทธะอัตวิสติอัญญกาสเพปติตามไมหังมัตเตเกตมุนิสราตีเตียวิตโตไมหังพุทโธธมทวิโรจนสังโฆปิโตไมหังอรสสปาคุณากรโลหันทยมีอันุตโตสัลิโตจกเนกัโยิาคสมิงมุะนจวัมกนทนีเไมหังสุนทาภาุลาการสปจมหานามุปัสุวัสุะเกเกตโตปิฏาคสมิงสุรโยวาปปังกะโร นิกินโนสีสามพันโนเสวพิโตมุลิพงโคกลุ่มมรดกสะโกเทโลมเหสีจิตวัตโกสุไมหังวัสนีนิจังปฏิชาสีขณักะโลปุณโนอังคุลิมารดจากอุปาลินทะศสิวดีเทลาพันจายเมชตาณลาเตติลกามะมะศิสสิติมาเทลาพิจตาชินะสาวกตาดาสิติมาเทลาชิตตวันโตชินรัษยาจิันตาเสียเตชนะอังคมาเคสุสุติตาละตังปุรโตอาสิพัิญีเมตตาสุตตะกังทศสังปุจิโตอาสิวัมเมอังคุลิมาลดกังขันธโมระปฏิจันจัตอาธานันิทยักษ์สุตตา ชินานตานาวัตสังติตาสุตปะคะลังตะตาข้อตาปิตาทีสัญชะตาภายิรัตจุปัฏฐานอสิสารวิญญาณญาตุนาตาเชนตีชศาวัสโตมีสิกิจเนศสถานพุทธปัญเเดชีระปัญชลมัจมิวิหันตังมหิเตเลศสาปริมังสะเพเตมหาบริษัทภาอิทธิวันโตสุกโตสุรัคโขชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐานธรรมานุภาเวนะทิฏฐิสังโฆสังขานุภาเวนะทิตฐนตะลายโยสัตตมานุภาวะาริโตจารมิชีระปัญเลติสิบสี่พหุมหากา อระภูมิศาสร์มัตย์พินิมิตตาวุธันตังคิมีขังอุทิตาโกระสัตยินะมาลังทิธานที่ทำมวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตชะสาวาโตเตชะมังคะลานิมาลาติเลกามะพิ่ชื่อีสปรัตติงโคลัมปนาละวะกามะขมาทัทธะขัดขังกันดิสุตันตะสอุทินาชิตวามุนิโตตันเตชะสาวาตเตชะมังคะลานิมาลาคิลิงกัจเจวังอดีมัตตปูตังทวัคคิจกรรมะสนีวัสดานุตันตังเมตตังพุทธิเกศทินาชิตวามุนิโตตันเตชะสาวาตเตชะมังคะลานิ โอกิตะขะขะมติฐานสุธานุตังตังธวันติโยชนะปะตังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขารธมโนชิตวามุนินโทตันติฉัสรพุทธเตชะมังคลานิปตะวันะกะตะมุทลังอิวัคคพินิยาจินจายะตุตะปัจจนังชนะกัยามัชเชสันตินะสมวิชณาชิตวามุนินโทตันติฉัสรพุทธเตชะมังคลานิสัจจังวิหายะมติสัจจกะวาทัเกตุงวะทาพิโรปิตะมนังอติอัฏฐภูตังปัญญาปฏิวัชริโตชิตวามุนนิโทตันตติาสัพะุเชมงคลา อนโทปันทะปุ้ชขังวิบูถังมหิตถิงปุตตนะเทระผู้ชเคนะธรรมะปยันโตอิทุปะเทสะวุธินาชิตวามุนินโทตันติเจตาปุตเตชมังคลานิทุกขะหะติติผู un ้ชเคนะสุทัสหัตถังพมังมุสุธิชติมิตทพกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันติเจตาปุตเตชมังคลานิเอตาปิพุทธะเชมังคละอัจฉราโยวัจโนทิรติเนสันติมัตันีจิตวะนะในก่าอวิธานิจุปัฏวานิโมขังสุขังที่เขมรยานั้นรู้สัปันยมหากาลเด่นนิโก เอเนสโสจดเชนะโฮตุเตชมังคลังเชนโต้คูริยมุเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังเทยวโหหิเชสุชมังคะเลอัปราชิปรังเกศิเศวัฒพิปกคะเลอัปิเศกเกศวะพุทธนังและขาประตูวมุสติสุนัขตตังสุมังคลังสุปปะผาตังสุขที่ตังสุขโนสุมาโตจัดสวิตังพมัจจาริสุปรักินังกายกรรมังวัจกรรมังปัตถกินังพะทธกินังปโนกรรมังปนิธิเตปรักินางปัตถกินังนิขสมณะระพันติเตปรักินีโทธิสาพมังคลังรักขังศุสภะเทวตาสัพพะ สตาสะเถโพนตุเตโพนตุสาพังคลังลักขันตุสาพฏิวตาสัพพะธรรมานุภาวินาสตาสะเถโพนตุเตโพนตุสาพังคลังลักขันตุสาพฏิวตาสัพพะตังคานนุภาวินัสสตาสะเถโพนตุเตสิมาปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปะเลโพธิะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะฐานเนณะพจนุปุชิตาโสติยงกัลลินติหะวิหารามันเทธิลาชมชานวการจับพิกาวุสลามิกาสนะบปฏิอุปาสกาข้ามจะเทตานิขมาจะอิสรา สัปานัะผูตัสุกิตาผวนจุเตชะรางผู้ชายเยปีจะอนทัศสัมภาวาสังเสริชาตาอัธวุปปาติการเนียนิกัรธรรมะวังปฏิจจเตสัมเพปิทุกสะกัลลนตุสังขยังสารตุจิลังสตังขโมธรรมะธลาจัปุคลาสังโฆหตุสมัคโควะอัธายะจัจหิตายะจัจอมเฮละขตุสัตธโมสัพเพปิธรรมจาริโนผุ้ทิงสัมปะปุนัยมะธรรมะอริยะปะเวทเตปัสนาหตุสัมเพปิปานิโนผู้ธศเสนตมาธังปะเวชันโตกาเลหิวปวสตุ พุทธิภาวยะสตานังสัมมิทังเมตุเมทินีมาตาปิจารยจรัชฉังใหจังละคันติปุตตะกังเอวังธรรมินะราชโนประชังละกันตุสัพกะทาติบหกเทวตาโยชนะคาถาทุกขปาตาเจนิทุกขาพยาปาตาเจนิพยาโสกปาตาเจนิโสกาโหนตุสัมเพปิพานิโนเอตวัตจามิหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพทิวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาธนังสัทันตุสัทยะสีนังละคันตุสัพกะทาโพนาพิจารยโหนตุขจันตุเทวตาขตา เจ็ดสมองคนคาถาโหตุสปังสมังขลังรักคันตุสปเทวตาสัพพะุทธานุภาเวนะสตีคันตุนี้นันตลังโหตุสปังสมังขลังรักคันตุสปเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสตีคันตุนี้นันตลังโหตุสปังสมังขลังรักคันตุสปเทวตาสัพพธังคานุภาเวนะสตีคันตุนี้นันตลังสัเพปุทาปะรปตาปัญเจกนันยังพลังอรังสนันสิเทนะหามไดนิสัปโสสัเพปุทาปะรปตาปัญเจกนันยังพลัง อรหันตนาสติเชนละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาพระปะฏาปัญเจกนันเสียงพลังอรหันตนาสติเชนละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาพระปะฏาปัญเจกนันเสียงพลังอรหันตนาสติเชนละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาพระปะฏาปัญเจกนันเสียงพลังอรหันตนาสติเชนละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาพระปะฏาปัญเจกนันเสียงพลังอรหันตนาสติเชนละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาพระปะฏาปัญเจกนันเสียงพลัง อราหันตนาสติเชนรของรามิสัพพะโสสะเพภุธาภระปตะปัญเจกันติยังพลังอรหันตนาสติเชนรของรามิสัพพะโสสะเพภุธาภระปตะปัญเจกันติยังพลังอรหันตนาสติเชนรของรามิสัพพะโวในภาพจะจะอธิฐานใภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระเจ้าใจกับสัดใสบทสวดมนตพระบุตรพระบุตรและพระธาตุเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข ism, beings, no นน์ภัยทั้งปวงขอข้าจะทั้าเริ่ทั้งท้องด้วยทางธรรม พอเศเทียนนงหลายปรดมตตการเกสตรสรายมลและธรรมะเหล่านี้เมตตาทานแล้วโปรดเวตตาในแก่ข้าเจ้าได้บัมรรคพระพิตายยสถีิยสถีเด็นในคู่หกไปพระเจอบัตมรรคทั้งปวงที่สามี่ท่านเพื่ให้เปี่ยมในภาพแห่งับพได้โชสำเร็จกิจจุปการเทินขนสนาทั้งหลายใการจัดการเจริญเถมเจริญจิตภาวนาขออนุทบายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพบุนี้จะส่งมีผู้มีจิตทาร่มเสดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยแจะภัยทั้งปวงเจริญ้ากความต เธอบนความพร้อมด้วยทารษาสมบัติบริวารสมบัติมีทุกตาเห็นธรรมสำเร็จการวัสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญื้อจิติดพรชัยทั้งสี่ขยุวนาสกขาพระเธอขอมนุโมทนบความโคยกับดศรีทุกตานด้วยเธอ